บริเวณนี้ใช่ไหมคะ ขอ พี่เต้าครับ ขอไปสไลเดอร์ได้ไหมครับ
ทำไมไม่ได้คะ
ตรงนี้กันเลยกัน เย้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
หัวผมครับ
โจอี้สู้ไหม สู้เปล่า
จะโหนอย่างเดียว
โจอี้สู้สู้
จะโหนอย่างเดียวอ่ะ
เอาดึงกางเกงดีๆก่อน
จะโหนไม่ใส่
สนุกไหมไต หาอะไร
ทอดทองคำสมัยก่อน
อ๋อหาอะไรนะ
หาท่อที่เขา
อ๋อหาท่อ
หาท่อที่เขาเก่าแก่เขาฝังเลย
ตอนที่แล้วเจ้านี่ก็มา
น้องเกณฑ์มาหาอะไร ขุดหาอะไร
แค่ขดเฉยๆ
โอ้โหนึกว่าหาสมบัติ
ไม่เอาอ่ะพี่ไม่ชอบอ่ะพี่กลัว
ไม่มีเราใครเล่นเราไม่
ขึ้นดีๆนะ
ใครไม่มีอะไรเล่น พี่เต้า ให้ไหนถือมาดู พี่เต้าเจอเห็ดจิ๋ว
ไหน
เจอเห็ดจิ๋ว
ตรงไหน
มาดูสิ
ไหน
ครับนี่ โอ้ยสองต้น
ตายขุดที่เรียบเลยแล้วก็ลึกเลยนะจะเท่ากัน
เสียว่ะ
ไหน
เสียจริงๆ
ปีนได้
ขึ้นมาเลยเห็ดจิ๋วเห็ดจิ๋วมาดูสิ
ไหนเอาไป
เดี๋ยว ยอดแล้วเราลงอารมณ์ก็ว่า
ถ่ายวิดีโอ
สูงกว่าเนี่ย แต่นั่นน่ะสูงไป อะไรก็อ้วกแต่
ช่วยด้วยครับมีคนขยะจะบอกผมกลัวแล้ว เร็ว เร็วดิ
เฮ้ย
คิดบังคับเอง
ข้าคือโจรข้ามาจาก